ครับ
ตอนนี้ใช้ Chevy Cruze อยู่นะครับ อยากให้ช่วยแนะนำ B-SUV ให้คุณภาพการขับขี่ใกล้เคียงกันหรือดี้ขึ้นเอ่อวงเงิน
อืม โอ
หนึ่ง ล้านหรือสำหรับรถใหม่และ หก แสนสำหรับมือ สอง ไม่ห่วงเรื่องประหยัดน้ำมันใช้
โอ
อืม
งานน้อยอ้ยากถือยาวๆครับ
ถ้าใช้งานน้อยอยากถือยาวๆ ก็ต้องเป็นเบนซินล้วนมันเหลือ Corolla Cross คันเดียว
อืม
แต่ถามว่ามันใกล้กับ Chevrolet Cruze ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
อ่า
ถ้าจะใกล้ Chevrolet Cruze มากที่สุดเนี่ย
อืม
แต่เราตัดเรื่อง powertrain ออกนะ เชื่อไหมว่าแม่งเป็น X-Force
โอ้
อืม
ใกล้ Chevrolet Cruze หน่อย
แม่
แต่ลองลงมาเนี่ย คลิกไม่ใกล้
เออ
คลิกมันจะ solid กว่า
เออพี่ Creta ตัวใหม่ที่มันปรับปรับท้าย
Creta ได้ Creta ได้ Creta ได้
เฮ้ยท้ายมันสวยขึ้นนะไอตัวไอไอตัว N-Line อ่ะ
<coughs> แต่ราคาแม่งแพง
เออว่ะ
เอาตรง Creta N-Line
เออ เออ
เป็นรถที่คนไทยในฮุนไดไม่อยากเอามาขาย
เอาเหรอ
ปัญหาคือเกาหลีบอกว่ามึงช่วยเอามาขายหน่อย
เกาหลี request
ถูกต้อง
นะฮะ
ก็ก็เลย
มันเลยต้องตั้งราคากันแบบนั้นเพราะกดไม่ลงแล้ว
เออเนาะ
กดได้แค่นั้นจริง ๆแต่interior
นะฮะ
แม่งคือดีคือแบบ โอ้โห อะไรก็ตาม คือรู้เลยว่า มึงอ่าน full review กูมาเยอะแน่ ๆ ในการปรับโฉมรอบเนี้ย
อืม
เพราะแม่งเปลี่ยนในสิ่งที่กูคอมเมนต์เกือบหมดเลย โดยเฉพาะแดชบอร์ด โดยเฉพาะหน้าหลังก็คือคนฮุนไดก็รู้ตัวแหละว่าทำอะไรลงไป
นะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ในสิ่งที่เขาก็รู้ตัวอยู่แล้ว
แม่
บังเอิญกับรีวิวเราพอดีแหละ เออมานะ
ปัญหาคือพอ segment นี้แล้วราคามันเกินล้านเนี่ย
ราคามึง
ถูก
อืม
เนี่ยเห็นไหมเป้าของคนที่ซื้อ B-SUV อ่ะมันจะต้องไม่เกินล้านไง
ใช่
ใช่
เส้นมันอยู่แค่นั้น
เออแต่ถ้าตามโจทย์ถ้าตามโจทย์นี้จริงๆผมว่า
เปรี้ยวนะฮะ
อืม
X-Force ก็น่าสนใจแบบที่พี่จิมพูดจริงๆ
ใช่ครับ
อืมลองลองไปขับดูแล้วก่อน
ลองไปเทสดู